บินจากประเทศอังกฤษนะครับ มา ทำความสะอาด นะครับ หมองเก็บกระดูกนะครับ ของภรรยาที่เป็นที่รักที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว แต่ก็ยังบ่ลืมนะครับ ยังกลับมา กวาดมาเสร็จมาถู นะครับหมองเก็บกระดูกเมีย นะครับตั้งที่เสียชีวิตไปหลายปีนะครับ เจ้าตัวก็เพิ่งผ่าตัดลิ้นหัวใจอยู่ต่างประเทศ มีแต่เมียมีแต่ลูกติดนะครับแต่ไม่ได้มีลูกด้วยกันนะครับ
ตามในคลิปเลยครับชมพู่และคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพชายชาวอังกฤษคนนี้ฮะ
ค่ะ
เขามาช่วยทำความสะอาดเจดีย์เก็บกระดูก
อ๋อ
เมียรักของเขาที่ตายไปเกือบ5 ปีแล้ว
ค่ะ
วัดศรีสุวรรณมงคลครับบ้านศรีเมืองที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีชายชาวอังกฤษคนนี้นะครับอายุ 63 ปีชื่อมิสเตอร์แอนดริวครับ
ของภรรยาที่เป็นที่รักที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
บินมาจากอังกฤษเขาอาศัยอยู่ที่เมืองยอร์กครับ มาทำความสะอาดเป็นแบบนี้ประจำทุกปี
แต่ก็ยังบ่ลืม ยังกลับมา
มิสเตอร์แอนดริวบอกว่าหลังจากเขาเกษียณจากการเป็นทหารก็ไปทำที่โรงงานแห่งหนึ่งไปเจอกับหญิงสาวชาวไทยก็คือ
ทำความสะอาด มา
เมียสุดที่รักของเขาครับที่พัทยาและแต่งงานอยู่กินกัน
กวาดมาเสร็จมาถู
ฝั่งเมียเนี่ยมีลูกติด
นะครับ
เขาอยู่กินกันมาไม่ได้มีลูกนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามาปลูกบ้านสร้างเรือนที่บ้านศรีเมืองครับ
นะครับตั้งที่เสีย มาดูหลังมาดู
เมียเขาตายไปเพราะโรคมะเร็งนานเกือบ5 ปีแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่เมียตายไปเนี่ยพี่สาวของเขาซึ่งอยู่อังกฤษเนี่ยอยากให้น้องชายกลับไปอยู่ด้วยกันที่นั่นแต่ทุกๆปีฮะด้วยความคิดถึงต้องบินมาซื้อตั๋วบินมาเพื่อมาทำความสะอาดเจดีย์เก็บกระดูกเมียแล้วก็เปลี่ยนดอกไม้ให้เจดีย์รอบๆเขาก็ช่วยดูแลทำความสะอาดนะครับมีปีที่แล้วนี่แหละมิสเตอร์แอนดริวนั้นผ่าตัดหัวใจแต่ปีนี้อาการดีขึ้นก็เลยบินมาตั้งแต่วันที่5พฤศจิกาเดี๋ยว12พฤศจิกาเนี่ยจะบินกลับอังกฤษแล้วเขาย้ำถึงความรักและความประทับใจที่มีต่อเมียเขาฮะ มิสเตอร์แอนดริวบอกว่าผมรักผู้หญิงไทยและรักผู้หญิงคนนี้มากแม้เธอเนี่ยจะตายจากผมไปแล้วผมยังคิดถึงเธอตลอดเวลาเพราะเมียผมเป็นคนดีอยู่ด้วยแล้วมีความสุขและ ผู้หญิงคนนี้จะเป็นภรรยาคนสุดท้ายสำหรับชีวิตผม
อืม
นี่ฮะรักแท้มีอยู่จริงครับ